รอเพื่อนก่อนเพื่อนเราน่าจะไหวอยู่ใน airdrop
ไหวไหมนะเมื่อกี้ไหวไหม
ไหวป่ะไหวป่ะ
ไม่ไม่ก็ห้าหนึ่งเหมือนเดิม มันชุบเรื่อยๆอ่ะอินเวด มันกลับมามันใส่กันต่อแน่เลยวะ
รอเลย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 ใส่กันแล้ว
แล้วมันใส่แล้วมันใส่แล้วมันมันกลับมาใส่กันต่อเลยใส่ต่อแล้ว
ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นใจเย็นครับจะไม่มีใครตายเลย เราคือคนที่มากอบกู้ชนะดิ กูพูดอยู่เนี่ย
เต็มตัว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 
ถ้า
ใช่ครับ
เดี๋ยวน้อยแล้วมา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 เคลียร์มาเคลียร์มาเคลียร์ทีละจุด
โง่ไอ้เหี้ยโง่จัด
ขอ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 คนหนึ่งกูชบเพื่อน
ที่เลือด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 
กูชบไปจงกูชบจงกูชบจง
เคลียร์ทีละจุดทีละจุดเพื่อนโดนตรงนู้นเพื่อนโดนตรงนู้น เหี้ยแมป
เก็บด้วยครับเก็บด้วยครับเก็บด้วยครับ
สวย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 ต่อยจนกว่าตำรวจมาต่อยจนตำรวจมาไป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 
แต่นะนะแต่ที่น้าพูดจริงนะว่าสีดำมันมันเหลือเยอะตลอดเลยอ่ะ
ใช่
ใช่สีดำมันเหลือเยอะ
สีดำมันกลืน
มันจะมองว่าเราลงมาตลอดเลย
ใช่แล้วพอเราไปมันเหมือนเรากลืน
บอสบอสตายเหรอ
ไม่ตายไม่ตาย
แต่ให้ตำรวจมาโอเคอยู่ให้มันไม่อุ้มกันไงโอเคอยู่
ไม่ตายแล้วอยู่ไหนอะบอสหาย
ไอ้เชี่ยสีดำแม่งอย่างเยอะอะมึงดูดิตอนเนี้ยเวลามันอะช่วงเวลามันอะ
พี่สมอะพี่สมอะพี่สมหาย
ไม่ได้เนอะ
ไม่เห็นแคสเปล่าแกแคสเปล่า
ไอ้เชี่ยเซิร์ฟยังไม่มาเหรอตอนแรกอะได้ตีปะได้ไฟปะ
ตีตีตีเหลือเกือบคนสุดท้ายอ่ะที่ลงอยู่บนรถใช่ไหมล่ะปืนยิงอ่ะ
อ่าไม่ไม่ไม่ตอนแรกดิตอนแรกดิกูเข้าไปตีกัน
อ๋อไม่ไม่
เมื่อกี้อ่ะเมื่อกี้ไอ้
ไม่อยู่
มึงอยู่ไหนอ่ะ
ไม่อยู่ไอ้เดิมมาตกแมปนายกนึงไปโรงพยาบาลแกที่แอร์ดรอปอ่ะมันตายอยู่ใต้น้ำเลยอ่ะ
ตอนนี้เหมือนข่าวน้อยกว่านิดหน่อยปะใช่ไหม
น้อยน้อยน้อยกว่าน้อยกว่าน้อยกว่าเมื่อวานเนี่ยข่าวเยอะกว่ามั้ง
อ๋อ
ข่าวเยอะกว่าเยอะเลยเมื่อวานอ่ะใช่ไหมจบ
น้อยกว่าสู้ยากเลยนะ
ข่าวเยอะจัดเลยแบบ
คนเท่ายังเหนื่อยเลยไอ้เหี้ยถ้าเจอพวกไอ้แจ็คอะ
ได้ดำมันแข็งกว่าอยู่แล้วไอ้เหี้ย
เหมือนสาย carry กับสาย sup เลย
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าเวลามันช่วยเพื่อนข่าวมันน่าจะได้เปรียบกว่า
โอ้แป๊บเดียวแค่เคสอ่ะเมื่อวาน
เมื่อวานอะนะ
เดียวอ่ะได้ทำแก๊งอ่ะถ้าโดนข่าวโดนยกเซตอ่ะ
อ่า
แต่ก็ช่วยได้หมด
สิบนาทีอ่ะสิบนาทีอ่ะหมดทุกเคส
ก็มันมีข้อดีข้อเสียต่างกันอะดำมันไฟแข็งขาวมันช่วยได้
ได้ขาวปืนเยอะแม่นด้วยมันเดียวอ่ะเจอเข้ากับเกมอ่ะ
ขาวมีสองกระบอกมั้งปืนอ่ะ
ใช่เหรอ
เออเออเออมีสามมีเปาด้วย
เห็นยูเออเห็นไล่ยิงกัน
มีเปามียูเป็ดมีพี่ตีแค่นั้น
ตอนยูเป็ดไม่ยิงแม่นดีนะ
แต่ว่าฝั่งยูเอฟมีทุกคนอ่ะ
ดำนี่มีใครวะดำโหเออวะมีหมดเลยนี่หว่า
ชุดวินเทอร์เลย
ทุกคนเลยอ่ะ
หลายก็บอกมากนะสีดำอ่ะ
มันไปอยู่ไหนกันอะ
ไปข้างหลังครับ
โรงพยาบาลปะ
มาต่อ
ไม่เขาขับรถไปเลยนะไปข้างหลังครับไปทางบ้านหัวใจเมื่อกี้
ไปไปดิไปดิไปดิไปไปไหนอะจุกน้ำดิ
มันมีของหรือเปล่าเพราะว่าเล่น airdrop มา
บ้านหัวใจครับบ้านหัวใจบ้านหัวใจทางเมื่อกี้ไปทางบ้านหัวใจเลยครับ
โอเนวอล
ต้องพูดนะครับเวลาเราฆ่าตายเราต้องพูดนะครับไม่มีใครพูดเลยอ่ะเมื่อกี้
ไม่ตายสักคนในสัตว์
ไม่มีใครตายดิพี่ไป
ไม่ตายเลยเมื่อกี้
กูถือมาเชลงไปเล่นน่ะกับพี่สมมาเออ เนี่ยอย่างกากอ่ะหนึ่งหนึ่งมาเช
กากจริงไอ้เหี้ยอย่าเล่นเลยสัตว์ เล่นไม้เถอะ
มาเชเอาไว้เล่นช่วยเพื่อนดีกว่า
ตัดตัดอ่ะมึงวิ่งตัดตัดอ่ะมึงไม่ต้องตายอ่ะเว้ยมึงไม่ต้องไปไปมั่วแบบเล่นตัดตัดอ่ะตัดตัดอ่ะเสร็จเวลาเวลา ตัดตัดอ่ะจนกว่าตำรวจมา
ดึงไอ้เจ็ดนานอยู่แต่แจ็คมาเติม
ดึงมันไว้ดึงมันไว้อ่ะดึงมันไว้เรื่อยๆอ่ะ เหมือนเป็นตำรวจอ่ะเราอ่ะ ทำตัวให้น่ารำคาญอ่ะไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันก็รำคาญเราเองเว้ย
แต่วันนี้ดูนิ่งขึ้นปะมันไม่แบบอะไรไม่บัฟอะไรกันเลยอะ ดูนิ่งขึ้นนะ
เออนิ่งๆนิ่งๆนิ่งๆนิ่ง
เบลล่างป่ะเห็นเขามาเอาของกันนะ
น้อยกว่าสาม
ใส่เราปะเนี่ย
นี่เราไม่กล้ามีเราตรงนี้หรอก
อาตี๋ไปหาพูดเดี๋ยวก็ต่อยกันไปหรอก
เขาเอาหมดนะ
นิ่งไว้จุก
ครับพี่ขอโทษครับ
จุกนิ่งไว้จุกนิ่งไว้
เจ๊เจ๊กาแฟให้หน่อยเจ๊สเปรย์มีปะ
ช่วยเตือนหน่อยครับช่วยเตือนหน่อยช่วยเตือนหน่อยครับช่วยเตือนหน่อย
สเปรย์ก็ได้หนึ่งหนึ่งสองหนึ่ง
ช่วยพูดหน่อยครับช่วยเตือนหน่อย
รีบไปนี่มันจะอยู่นานในตรงเนี้ยรีบไปเถอะบรรยากาศไม่ค่อยน่าหายใจเลยเฮีย
ว่าไงว่าไง
ผมก็รักพี่เหมือนเดิมครับพี่ ผมไม่ได้เกลียดโกรธอะไรใครนะพี่ที่ผมทำไปว่าเนี่ยแหละไม่อุ้มยังไงพี่ ครับพี่เหมือนเดิมครับพี่รอครับ
ดีขึ้นจุกดีขึ้นดีขึ้นต้องอย่างนี้ ไปพูดกับตีต่อไปพูดกับตีต่อไปพูดกับตีต่อยืนอ่ะยืนอ่ะ
ดีดีดีกันได้แล้วพี่ ตี
มึงก็ไปยืนหายตีดิมึงวิ่งไปหายตีดิไปยืนดิ
ดีแล้ว
ยืนหน้ารถไปเลยไปยืนหน้ารถไปเลย
ดีแล้วพี่
ไปยืนหน้ารถไปดิจุก
เลิกตีได้แล้วพี่ เลิกตีได้แล้วพี่
เมื่อกี้เป็นสมบัติเป็นดีเหรอวะไอ้เหี้ยดูดิ ชาติหมาลก
ไม่มันตีได้แล้วพี่
อันนี้คือดีขึ้นแล้วใช่ปะ
ไอ้เหี้ย
ชนไม่เอาทรงเลย
ฝากชีวิตกูไว้ได้ไหมเนี่ยไอ้สัตว์
จุกมึงต้องทำอย่างนี้เรื่อยๆจุกไม่ต้องต้องทำต้องต้องต้องทำอย่างนี้เรื่อยๆดีมึงเห็นไหมตีมันด่ามึงแบบว่าแบบมันมันไม่ได้ด่า มันไม่ได้ด่ามันไม่ได้ด่าแบบเกลียดอ่ะ
ก็เนี่ยแหละเมื่อวานผมทำอย่างเงี้ยเขาด่าผมก็ไม่เอา
ไม่แต่ว่ามึงต้องดูคำพูดมันด้วย เห็นอย่างไอ้แจ็คด่ามึงอย่างเงี้ยใช่ป่ะมันไม่ได้ด่ามึงแบบจริงจังอ่ะกิ้งก่าเปลี่ยนสีอย่างเงี้ยด่ามึงจริงจังไปล่ะ
ครับลุงเอออันนี้จริง
เอออย่างตะกี้นี้ไอ้ตีด่าแบบว่าด่าแบบรักๆอ่ะแบบคำพูดมันคือรักอ่ะ
แต่ปากตอแหลไอ้ปากตอแหล ไอ้ปากตอแหลนี่มันจะรักเลย
ใช่เหรอ
มึงเอาลุงไม่ได้ยินเหรอไอ้ปากตอแหล แต่ก็ยังมีคนที่แบบคิดคิดโลกสวยแบบแบบกับผมอะได้อะ เราจะใช้แต่หมัดจะลงเราจะใช้หมัดต่อยนะ
มันใช้ทำเฮียอะไรล่ะไอ้ควาย
ก็ก็ลุงบอกว่าให้ทำให้มันรำคาญไง
ไม่ใช่กูไม่
ตายเลย
มึงก็ตีไปดิโง่
มันตายเลยนะ
เออก็ตายไปดิเฮียมึงจะใช้หมัดทำเฮียอะไรเล่ามึงก็ตีมันตายไปดิสัตว์
ก็ผมเห็นลุงบอกว่าบอกให้รำคาญ
ไม่หมายถึงแบบว่าเวลามึงเข้าไปล้วงอ่ะไม่ใช่แบบไปล้วงแล้วมึงตายอ่ะ
อ๋อ
เออเหมือนมันตีแล้วถ่วงตีแล้วถ่วงอ่ะ ตายยากที่สุดอ่ะ
เราจะเล่นแบบว่าไม่วัดสุดนะครับจะเล่นแบบว่าให้ตายยากที่สุดเราเล่นแบบไม่วัดสุดอ่ะเราเล่นแบบว่าให้ยื้อตำรวจมา
บอส
เดี๋ยวเรากดส่งจีให้ตำรวจเลยดีไหมอ่ะ
ไม่ต้อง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 เราไม่เคยส่งไม่ดีไม่ดีมันจะทำให้เกียรติเราเลยอันเนี้ย
ใช่อันนี้ไม่ดี
ต้องให้มันให้ตำรวจมาเองอ่ะเออ
ใช่ตำรวจมาเองเราก็
จะยื้อเรื่อยๆจะยื้อเรื่อย
ตอนนี้มันอยู่ไหนอะเราไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนกันอะ
ว่าเนี่ยครับตายไป
ตามเขาไปก็ได้ เดี๋ยวเราจะฉกฉกฉกศพนะเราจะเราจะฉกไอ้แจ็คไก่ตีโอเคปะ
ฉกแบบฆ่า
ค่ะ
อุ้มเป
อุ้มเปไง เดี๋ยวไปค้าผักออกซิเจนไปอยู่ใต้ลงใต้แลบก็ได้
โหยากจัดเลยนะก็จะล้วงมันได้นะ
เออเราแค่มันไม่อุ้มกันไม่เสียหายเรื่องอาวุธดีที่สุดจบ
แต่เราล้วงตอนมันตีกันเสร็จลง ตอนเป็นศพปั๊บเราไปเลยรันเลย
หรือเราจะอุ้มมันดี ว่าไงบอสจุก
ผมว่าถ้าเราอุ้มเนี่ย มันจะให้เกิดก่อสงครามสามก๊กไม่ดี
โอเค
เราแค่จะอุ้มที่เราตั้งใจตอนแรกครับลุงเราจะอุ้มแล้วก็ไปไปอะไรนะที่ดูบอกเมื่อกี้แลบ
เออแต่ว่าพอมึงพูดนึกไอ้นี่เลยว่ะ ถ้าอาวุธพวกมันหายสักคนหนึ่งอะ ว่ามันจะทำยังไงกันวะ
เออก็จริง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 ไม่แต่เราก็ล่อแม่งให้หายทั้งหมดเลยไง
อ่ะ พี่สมฟังครับพี่
ลองคิดดูดิสมมติว่าแบบว่าอ่าสมมติแบบสีขาวหายคนนึงสีดำหายคนนึงว่าแจ็คไก่ตีมันว่ามันยังไงมันรักน้องกันอยู่แล้วอะพวกเนี้ย
เออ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 กูเห็นด้วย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 เออเอออันนี้อันนี้เห็นด้วยอันนี้เห็นด้วย
เออ
งั้นเราเอาคนที่อ่อนแอที่สุดเลยที่บัตรประกันน้อยไอ้สมมึงดูนี่ใครข้อมูลเราเยอะ บัตรประกันน้อย
ๆหนึ่งถ้าฝั่งดำไอ้กัวแน่นอน
ไอ้กัว อ่าแล้วฝั่งขาวไอ้ไทยปะ
ฝั่งขาวจะมีไอจี
ไปถามคนในแก๊งว่ามีใครไปตกปลาบ้างอยากลองตกปลา
ได้นะได้นะได้นะเดี๋ยวรอเผลอแล้วกันรอเผลอแล้วกัน
ไอจีจี้ยากอะดิบอสมันไปไวอะ
ได้ฝั่งนู้นฝั่งนู้นที่อยู่ฝั่งนู้นที่อยู่
เห็นง่ายจีอะ
ฝั่งนู้นที่
มันไปไวไงตีหนึ่ง
มันจะชอบอยู่กับพี่เปา
ไอ้ฝั่งฝั่งนู้นที่อยู่นานที่สุดคือครูพิงนะที่แบบอยู่ทั้งวันเลย
ต้องเอาตัวที่น้อยแล้วก็อยู่อยู่นานด้วยอ่ะ
เห็นไหมมันหาง่ายดูดิเนี่ยเห็นไหมแล้วแป๊บๆก็เห็นมาแล้วไอ้เจีย
ว่ามันออกเมืองไวบอสที่บอกว่าอยู่อยู่ไม่นานอ่ะ
อ๋อ
คือตีหนึ่งมันก็ไปแล้วไงเราจี้มันไม่ได้ไงตัว
เจอที่ตึกหมุกอยู่ตึกหมุก ยืนมือตึกหมุกทุกวัน
มันจะไม่เป็นสามก๊กแล้วถ้าเราทำแบบเนี้ย
มึงกลัวเหรอ
เรามา
มันอุ้มกันเองปะโอ้แต่ถ้ามันอุ้มกันเองหายแม่งแค้นกันอีกอะยิ่งแค้นกันอีก
ถ้าถ้าสมมติว่ามันมาแค้นเราอย่างเดียวก็ตรงไปตามที่บอสพูดเลยไม่ใช่ครับ
ไอ้จุกแล้วที่มึงทำอยู่ตอนนี้ไม่ไม่ไม่สามก๊กตรงไหนวะที่มึงไปตีเขาตลาดคาสิโนมาเมื่อกี้
มันจะไม่ร้ายแรงเท่ากับเราอุ้มหายไง
บอสไปพูดเหมือนบอสไปพูดเยาะเย้ยเขาเลยครับเขาเลยโกรธ
ผมไม่ได้พูดเลย
ตีเขาได้แล้วเขาแล้วแบบขอโทษครับขอโทษครับอย่างเงี้ยครับ
คือตอนนี้ช้อยมือไอ้จุกต้องทำอะไรป่ะ ต้องทำไงก็ได้ให้มันไม่ใช้ความรุนแรงกันอ่ะแล้วมาคุยกันด้วยเหตุผลอ่ะ
อ่า
แต่วิธีการของมึงอ่ะมึงต้องหายได้ว่ามึงจะทำยังไง กูมองว่าการที่จับไปอยู่ด้วยกันสุดท้ายมันก็แทงกันอยู่ดี
ไอ้เติร์มันติดสถานการณ์ทุกวันเลยนี่หว่า
อยู่บ่อย
มีโอกาสออกบ้านสูง
เออไปไปไปรีไปนี่ปะรอประเทศปะ
มีกระลาดกับบ้าน
บ้านกูว่าดำคลองเข้าไม่ได้ ในความคิดกูอะ
เราเข้าไปมันเอาแน่สีดำอ่ะ
ลองดูก่อนหมายถึงกูว่าดำคลองถ้าดำคลองเปลี่ยนเลย ดำเอาแน่
เออ
เข้าไปดูดิ
ดำใช่เมื่อวานอยู่บ้านเมื่อวานที่เข้ามามันก็ดำคลองอยู่นะ
เข้าขาวเข้าตอนนี้ขาวเข้า บวกกันแล้ว
รอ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 
บวกกันแล้วในบ้านในบ้านบวกกันแล้ว
รอรอ บอสสั่งดิบอส
รอครับรอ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 ก่อนจะรอจนกว่าจนกว่าจะมีใครน้อยที่สุดนะ
ไอ้ดี
ไอ้ยังโง่ชิบหายมึงเล่นเป็นจริงเหรอวะกูถามจริงไอ้เหี้ย คุย
เต็มตัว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 
มาแล้วมามา
เออเดี๋ยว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 เอาเลยเอาเลยละลายพฤติกรรม ละลายพฤติกรรมละลายพฤติกรรม
บอสพูดพูดอย่าหยุดบอสอย่าหยุดบอส
มามาละลายพฤติกรรมละลายพฤติกรรม
ใครตายเด้งนะเว้ยสีดำอ่ะใครตายเด้ง
ครับพี่
ละลายพฤติกรรมละลายพฤติกรรมละลายพฤติกรรม
มาต่อดิเอามาต่อดิเหี้ยมึงเอามาต่อดิ
มาช่วยรับหลังหน่อย
อย่าตีกันอย่าตีกันครับอย่าทะเลาะกันเลย
หมด ค่อยๆเล่นดิ
มาชุบหน่อยดิไอ้เหี้ยมาชุบหน่อย
เวงเวงหลบหลบเวง
ไม่ไหวกูหรอกเฮีย
ดูพี่แจ๊คแล้วนะ
ไอ้เหี้ยแปะถีบอีกไอ้สัตว์ยา
ไหวปะล่ะพี่
สมเกิด
เพื่อนดิ ปล้นให้หมดดิ
เฮีย เอาดีๆไม่ไหวเลยเหรอไอ้เฮียพัฒนาแล้วเหรอเนี่ยอันนี้คือพัฒนาใช่ป่ะครับ
ไอ้เหี้ยน้ำเงินไม่มีใครชุบกันเลยไอ้สัตว์
คุย ไอ้เฮียกูโดนเข้าหลังแล้วเนี่ยนี่ขนาดกูโดนเข้าหลังนะเว้ย
มีมีคนชุบอยู่ยัง
ไอ้เฮียไม่ไหวจริงๆว่ะไม่ไหวจริงคุย
เด้งดีเพื่อนเราเด้งดีเพื่อนเราเด้งดี
เฮียน้องมึงมึงยืนเบรมึงมึงยืนเอาน้ำตาออกมาดิเฮียเราไม่ไหวจริงๆว่ะไอ้เฮีย
ใครชุบพี่กอนยังใครชุบพี่กอนยัง
ไม่ไหวจริงไม่ไหวจริงไม่ไหวจริง แย่จังดูไงดีวะไอ้เฮีย คุยเอ้ย ร้องไห้เดี๋ยวมั่งกู
เออสนับไม่มีประโยชน์แล้วไอ้เหี้ยสนับอะ
ไอ้เหี้ยไม่ไหวจริง
สนับไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย
คุย
เก็บรถเลยเก็บรถดิ เก็บรถดิ
ต้องเล่นปืนว่ะเดี๋ยวผมเล่นปืนยิงบนรถดีกว่าเฮีย น่าจะ work อยู่แล้วให้เพื่อนชุบแล้วคอ carry เอาอย่างเดียวเดี๋ยวผมเล่นคอเพื่อนเอง
เก็บรถดิไอ้เหี้ยพวกเหี้ยนี้ปล่อยนอนไปเลยไอ้สัตว์ขยะชิบหาย
เดี๋ยวเล่นปืนเดี๋ยวเล่นปืนนะเดี๋ยวเล่นปืน
เฮ้ยกูไม่ไหวจริงไอ้โชคโชคกูไม่ไหวจริงกูไม่ไหวจริงกับเรื่องฟาร์มอ่ะกูไม่ไหวจริงกูยอมเรื่องเนี้ยกูไม่ไหวจริงเรื่องฟาร์มอ่ะไอ้เหี้ยกูยอมจัดเลยกูไม่ไหวจริงเว้ยน้องไอ้เหี้ยไอ้น้อง ห่วยเอ้ยเหี้ยพูดซะดีตายซะเอง
เอ้ยมึงจกสีน้ำเงินกันได้เหรอ
จบหมดเลยพี่พี่แจ๊คบอกจบหมดเลย
เหรอ
ต่อไปนี้เราไม่แพ้แค่นั้นแหละ แต่ขึ้นรถเอง จบ ดาบฝ่ายจัดการด้วยดาบ จะได้คัดคน
ไป
ถาวรไปเลยบางทีอ่ะ ไม่ต้องหกสิบวิหรอกจะได้คัดคนครับ
ไปคนละสองขวดก็ได้พี่น่าจะไปนานอยู่